เราเรียนเรื่องเอ่อบทที่สองนะคะ เราทำแบบทดสอบไปแล้วนะคะ วันนี้ภาพมันก็จะกระตุกนิดนึงนะคะเพราะใช้เน็ตโรงเรียนมันก็ไม่ค่อยดีนะคะ มันไม่เหมือนกับเน็ตที่บ้านครูนะคะลูก ก็ ถ้าเกิดว่านักเรียนฟังไม่ทันตรงไหนเนี่ย ก็ให้นักเรียนนะคะไปดูใน YouTube นะคะ ก็จะอัพลง YouTube เหมือนเดิมนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะลูก โอเคค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นบทที่สามแล้ว ดีใจไหมเราขึ้นบทที่สามแล้วนะคะ สองบทที่ผ่านมาเนี่ยก็พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วเนาะ หวังว่าจะเข้าใจนะคะ เพราะเรียนออนไลน์เนี่ยก็อยากจะสอนให้เต็มที่นะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้ความรู้นะคะ จะได้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะคะลูก อ่ะ โอเคนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของ article นะคะ article ก็คือคำนำหน้านามนั่นเองนะคะคำนำหน้านามเนี่ยก็จะมี a and the นะคะนักเรียนเคยเห็นไหมมีคำศัพท์แล้วก็มีคำว่า a a cat a rat อะไรแบบเนี้ย เคยได้ยินไหมเคยเห็นไหมเออ นะคะ ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็น มันจะเป็นคำนำหน้านะคะ ที่เป็น a เป็น an เป็น the นะคะ เนี่ยเขาจะเรียกรวมกันว่า article นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า article มีอะไรบ้างนะคะ article นะคะก็คืออย่างที่ครูบอกนะคะ เป็นคำที่ใช้ประกอบคำหน้านามนะคะ แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือ indefinite article นะคะ ก็จะมี a กับ an นะคะ ต้องแยกกันนะคะ ลูกจะแบ่งสมองออกเป็นสองส่วนนะคะ ข้างหนึ่งจะเป็น indefinite นะคะ ก็คือ a an ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น definite article นะคะ ก็คือ the นั่นเองนะคะเออจะมี a and the นะคะ จะแบ่งกันนะคะ ต่อมานะคะ หลักการใช้ article นะคะ อันแรกเลยเราจะสอน a an นะคะ เป็นคำที่ใช้นำหน้านามไม่ชี้เฉพาะนักเรียนทันไหมคะลูก ทันไหมคะนักเรียนที่ที่เงียบๆอยู่คือฟังอยู่ใช่ป่ะ โอเคนะคะรอใครหลับตื่น <laughs> อ่ะโอเคนะคะ อย่างแรกเลยนะคะเหรอ อย่างแรกนะคะคำที่ใช้นำหน้านามไม่ชี้เฉพาะนะคะ ก็คือได้แก่ a กับ an นะคะ ที่เราเห็นทั่วๆไปเลยบ่อยๆนะคะสองตัวนี้นะคะอ่ามาดูกันนะคะ หลักการใช้ของมันนะคะ หลักการใช้ a นะคะ ก็คือใช้นำหน้านามที่เป็นเอกพจน์ เอกพจน์คืออะไรนักเรียนครูเคยสอนไปแล้ว วันนี้ถ้าสอนเร็วก็จบเร็วนะคะ เอกพจน์คืออะไร เอกพจน์ เคยสอนไปแล้ว เอกพจน์กับพหูพจน์จำได้ปะสสิมาพร ความหวังของครูฮัลโหลสสิมาพร เอกพจน์กับพหูพจน์คืออะไร อ่าจำ I U V they ได้ปะจำกร verb to be ได้ไหมเออกร verb to be นะคะ ไปนั่งระลึกชาติดูนะคะ ก็คือเอกพจน์เนี่ยนะคะ ก็คือเอกครูบอกแล้ว เอกคือความเป็นหนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งเดียวสิ่งเดียวนะคะ ก็เช่น he she it เนี่ยประธานนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเดียวสิ่งเดียว ก็คือเอกพจน์นั่นเอง เขาบอกว่าใช้นำหน้าคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์ ก็คือนามนั้นจะต้องมีแค่สิ่งเดียว โอเคไหมคะลูก โอเคไหมอ่า เอกพจน์แสดงว่าเอกพจน์คืออะไร เอกพจน์คืออะไรจุกรูเอกพจน์คืออะไรคะ เงียบ เอกพจน์คืออะไรคะลูก ครูบอกไปแล้ว เอกคืออะไร สิ่ง สิ่งอะไร สิ่งเดียวหรือหลายสิ่ง อ่า เอกพจน์คือสิ่งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะใช้ a ก็ต่อ เราจะใช้ a ใช้ an ก็ต่อเมื่อนำหน้าคำนามนะคะ ที่มีสิ่งเดียว สมมุติว่านกตัวเดียวนะคะ เราก็จะใช้ a bird อย่างเงี้ย โอเคไหมคะ แต่ถ้านกหลายตัวอย่างเช่น birds แล้วเติม s เนี่ย เราจะไม่ใช้ a นำหน้า โอเคไหมคะลูก นักเรียนตอบครูหน่อยครูจะร้องไห้แล้วนะ <laughs> อ่ะโอเค อย่างเช่นแมวหนึ่งตัว แมวภาษาอังกฤษว่าอะไรแมวช่วยกันตอบ อ่ะ cat นะคะ cat cat แมว ถ้าแมวหนึ่งตัว เราใช้อะไรนำหน้านะ อะอะไร a cat นะคะ a cat แต่ถ้าเกิดว่าแมวหลายตัว มันจะต้องบ่งบอกการหลายตัวต้องด้วยการเติม s ใช่ไหมเป็น cats นะคะ ตัวนี้เราใส่ a กับ an นำหน้าได้ไหม ไม่ได้เพราะว่า cat มันมีหลาย เออ เพราะมันมีหลายตัว หรือถ้าสมมุติว่ามันบอกว่า two cat five cat two คือเลขอะไร เลขสอง two cat ก็คือแมวสองตัว เพราะฉะนั้นแมวสองตัวเราจะใช้ a two cat ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีหนึ่งเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มมาถูกทางแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ a ก็ต่อเมื่อคำนามนั้นมีแค่หนึ่งตัวหนึ่งสิ่งหนึ่งคนเท่านั้น โอเคไหมคะลูก อ่า นะคะ และเราจะใช้ a นะ เราใช้ตัว a ตัวเดียวเนี่ย a นำหน้าเนี่ยก็ต่อเมื่อมันขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ นักเรียนรู้จักพยัญชนะในภาษาอังกฤษไหมเอาง่ายๆตัวตัวภาษาอังกฤษทั้งหมดมีกี่ตัว ยี่สิบสี่เดี๋ยว ใครตอบยี่สิบสี่ มีกี่ตัว A B C ไหนลองไล่ดิ A A B C D E F G เออ ใครเคยร้องอย่างงี้ อ่ะ ไหนลองฟังดิ ยี่สิบหกตัว ยี่สิบหกตัวใช่นะคะ เออ นะคะ ก็จะเป็น A B C นักเรียนหายสองก็ไม่ได้นะคะลูก A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z พอดีนะคะหกยี่สิบหกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยัญชนะ ยี่สิบหก ตัวนะคะ ในพยัญชนะ ยี่สิบหก ตัว มันจะมีสระอยู่ ห้า ตัว มันมีมันเป็นได้ทั้งสระแล้วก็เป็นทั้งพยัญชนะนะคะ ห้า ตัวสระ ห้า ตัวของภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง สระห้าตัวภาษาอังกฤษใครรู้บ้างมีอะไรบ้าง มีตัวอะไร A O E U ไอตัวหนึ่งอะ I ใช่ เวลาที่จะนับ เวลาจะจำนะคะ สระห้าตัวของภาษาอังกฤษนะคะ A E I O U นะคะ หรือ หรือถ้าง่ายๆคือ A E I O U นั่นเองนะคะ เออ เออ เพราะว่ามันจะใช้เป็นตัวอ่าง A E I O U นะคะ มันจะง่ายขึ้นกับการใส่ A N นะคะ เออ ไหนพูดพร้อมกันซิสระภาษาอังกฤษมีห้าตัว มีอะไรบ้าง เออ A E I O U หรือ A E I O U นั่นเองนะคะ เวลาออกเสียงนะคะลูก อ่ะ แต่ครูบอกว่า a เนี่ยใช้นำหน้าที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ เออ อย่างเช่น อ่ะ นอกเหนือจาก A E I O U แล้วเนี่ย ทุกตัวที่เหลือมันก็เป็นพยัญชนะถูกต้องไหมเออ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างเช่นคำว่า monkey monkey ลิงนะคะ monkey ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ เนี่ย ดูสไลด์ดิ M เพราะฉะนั้น M เป็นพยัญชนะหรือสระ อ่า เพราะฉะนั้นน่ะ เป็นพยัญชนะ ลิงหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นพยัญชนะมันต้องใส่ตัวอะไรนำหน้า ตัว a ตัว A นะคะ เป็น a monkey โอเคไหมคะลูก เข้าใจไหมคะ ต่อมา ต่อมา a man เห็นคำว่า man ไหมคะลูก man ตัวอะไรนำหน้า ตัว M เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว M เป็นพยัญชนะถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นใส่อะไร ผู้ชายคนเดียวใส่อะไร ใส่ A ก็เป็น a man นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ต้นประโยคเราใส่ตัว A พิมพ์ใหญ่นะคะลูก a man นะคะ ต่อมา a chair นะคะ C H A I R C นะคะ chair ขึ้นต้นด้วย C เพราะฉะนั้น C เป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ a นำหน้านะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ cat ขึ้นต้นด้วย C นะคะ ก็ต้องเป็น a cat นะคะ แมวหนึ่งตัว แมวตัวหนึ่งนะคะ เข้าใจไหมคะลูก เรื่องของการเติม a เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้น a เติมได้ในกรณีที่นกร้องเลย <laughs> อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ a เติมได้ในกรณีที่ยังไงคะ อานนท์ <laughs> อานนท์เงียบไปละ อานนท์ เพราะฉะนั้นใช้ a ในกรณีที่อะไรบ้าง อ่ามีสิ่งสิ่งเดียว พูดถึงสิ่งสิ่งเดียวและต้องขึ้นต้นด้วย ขึ้นขึ้นต้นด้วยอะไร พยัญชนะอ่าพยัญชนะนั่นเองนะคะ พยัญชนะก็คืออะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ A E I O U โอเคป่ะ A E I O U นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ผ่านเนาะ ผ่านไหมคะ ผ่านไหมอ่า ต่อมานะคะ สไลด์ต่อมานะคะลูก อ่า เมื่อกี้เราหลักการเติม อ่า หลักการเติม a และวันนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นหลักการเติม an นะคะ หลักการเติม an เขาบอกว่าใช้นำหน้านามที่เป็นเอกพจน์เฮ้ยเหมือนกับการเติม a เลยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะ a กับ an เนี่ยจะต้องนำหน้าคำที่เป็นเอกพจน์ ก็คือคำที่บอกว่ามีสิ่งสิ่งเดียวนะคะ เช่นแมวตัวหนึ่งนะคะ คนหนึ่งตัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันต่างกันที่ไหนคะ มันต่างกันตรงที่คำขึ้นต้นจะต้องขึ้นต้นด้วยสระ อันเมื่อกี้ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะใช่ไหม แต่อันเนี้ยถ้าจะเติม an ได้ก็ในกรณีที่มันจะขึ้นต้นด้วยสระ ก็คือ a e i o u นั่นเองนะคะ ต้องออกเสียง u นะคะ ถ้าออกเสียง u มันจะไม่ใช่นะคะ a e i o u นะคะห้าตัวนี้นะคะ เช่น apple ออกเสียง apple เออ apple นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกเสียงตัว a เห็นปะเห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยตัว a ออกเสียงตัว a เพราะฉะนั้นใช้อะไรนำหน้า an นะคะ an ก็เป็น an apple ได้ไหมโอเคไหมคะ อ่า นะคะ ต่อมา umbrella นะคะ umbrella นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว u ออกเสียง umbrella ออกเสียง o r umbrella เพราะฉะนั้นเนี่ยคำข้างหน้ามันต้องเป็นอะไร An หรือ a An นะคะเออต่อมา orange นะคะ orange นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว O ตัว O เป็นสระใช่ไหมอ่า แล้วออกเสียงด้วย orange นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขึ้นต้นนำหน้าต้องเป็น an นะคะ an orange อ่ะ อัน อันสุดท้ายอ่านให้ฟังหน่อย an อะไร รู้จักไข่ไหม นักเรียนเคยเห็นไข่ไหมคะ เคยจับไข่ไหม <laughs> อ่านะคะ egg นะคะ egg ก็แปลว่าไข่นั่นเองนะคะ egg ก็คือ ฮะ ใช่ an egg นะคะ ทำไมถึงอ่านว่าทำไมถึงใส่ an นำหน้า egg เพราะอะไร ใครตอบได้บ้าง บวกหนึ่งคะแนน เพราะอะไร เพราะอะไรถึงใส่ an นำหน้า egg อ่ะตัวไหนเป็นสระ อ่าตัว e เป็นสระ แล้วไข่กี่ใบ เพราะฉะนั้นถึงใส่ an นำหน้าถูกต้องไหม อ่า โอเคนะคะ เราเห็นความต่างของการเติม a กับ an หรือยัง เออ นะคะ เราใช้ทั้งสองตัวเนี้ย เราใช้กับของที่เป็นสิ่งเดียวทั้งหมดเลย แต่เราดูด้วยว่ามันออกเสียงและมันเขียนขึ้นต้นด้วยตัวพยัญชนะไหม ถ้าตัวพยัญชนะเราจะใส่ a แต่ถ้าเป็นถ้าเราถ้าเกิดว่าขึ้นต้นด้วยสระ เราใส่ an โอเค very good นะคะ อ่ะ ต่อมา ข้อควรระวัง อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังเหมือนกันนะคะลูก มันจะมีข้อยกเว้นอยู่นะคะ เขาบอกว่าหากคำศัพท์เอาอ่านพร้อมกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ไป ใครไม่อ่านขอให้ขี้ไหลจุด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 อ่ะ เท่ากับ อ่ะ union สอง หากคำศัพท์ <laughs> Hour hour เท่ากับ an hour นะคะ อ่ะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วใช่ป่ะว่าถ้าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เราจะใส่ a ใช่ป่ะ เออ แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยสระเราใส่ an แต่ฟังนะคะ ข้อควรระวังข้อที่หนึ่ง หากคำศัพท์อะมันขึ้นต้นด้วยสระ มันขึ้นต้นด้วย a e i o u นั่นแหละ ถ้านักเรียนเห็นแล้วนักเรียนบอก เฮ้ยครูเคยสอนไว้ว่า ถ้าขึ้นต้นด้วย a e i o u แล้วใส่ an ได้เลย แต่มันออกเสียงพยัญชนะ มันไม่ได้ออกเสียงสระ มันออกเสียง U ไม่ออกเสียง U อะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใส่ an ก็ต่อเมื่อข้างหน้านั้นนะมันออกเสียง A E I O U นะคะ นักเรียนจำให้ดี อ่ะ เออ เช่น union union นักเรียนเห็นปะ union union มันขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ตัว U ใช่ป่ะ ถ้านักเรียนอ่านไม่ออกอ่ะ นักเรียนอ่านคำศัพท์ไม่ได้ นักเรียนก็จะใส่ an นำหน้าถูกต้องไหม แต่จริงๆมันไม่ได้ออก แต่จริง ๆ มันไม่ได้ออกเสียงว่า มันไม่ได้ออกเสียงว่าไอ้นี่นะ มันไม่ได้ออกเสียงว่า union นะ มันออกเสียงว่า union เพราะฉะนั้นอันนี้ใส่ an ไม่ได้ ต้องใส่ a นำหน้า ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไปนั่งแปลเอา อืม มันจะมีไม่กี่คำหรอก อ่ะ union นะคะ ก็คือแปลว่าการรวมตัวกันนั่นเองนะคะ เออ อย่างเช่น อะไรอะไทยยูเนียนเนี้ยนะคะ ไทยยูเนียน โรงงานไทยยูเนียนนะคะอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เออ อ่ะ ต่อมาข้อสองหากคำศัพท์เนี่ยขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ออกเสียงสระนะคะ ออกเสียงสระก็คือออกเสียงออ่างอะนะคะ ออกเสียงออ่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้ an นำหน้า เช่นตัวเนี้ยนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าเห็นตัว h ขึ้นต้น ครูเคยสอนว่า เฮ้ย เราก็คิดว่าครูเคยสอนว่าถ้าเจอ h เจอพยัญชนะขึ้นต้นนะคะ เราให้ใส่ a แต่อันเนี้ยไม่จริง เวลาอ่านออกมาแล้วมันอ่านว่า r เอเพราะฉะนั้นเนี่ย r เอต้องใส่ an นำหน้านะคะ ไหนใครพอจะสรุปให้ครูฟังได้บ้าง ที่ครูสอนมาใครจะพอสรุปได้บ้างซาซิมาพรสรุปให้ฟังหน่อยเร็วอ่าขึ้นต้นด้วยสระแต่ในข้อกรณีที่ควรระวังคือมันต้องออกเสียงใช่ไหมออกเสียงสระด้วยนะคะ ถึงจะใส่ an ได้ แต่ถ้ามันออกเสียงสระนะคะ แต่รูปเป็นพยัญชนะ เราก็ต้องใส่ a นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปย้อนดูนะคะลูก ผ่านไหมคะ โอเคค่ะ ต่อมามักเกียหลักการใช้ a an และต่อมาเป็นหลักการใช้ the นะคะ หลักการใช้ the นะคะ เคยเห็นคำว่า the นำหน้าปะ เออ นะคะ ใช้นำหน้าคำนามชี้เฉพาะนะคะ ชี้เฉพาะมีอะไรบ้างในกรณีที่หนึ่งเมื่อนามนั้นอะมีสิ่งเดียวในโลกนี้ สอง เมื่อมีการกล่าวถึงนามนั้นซ้ำอีกรอบในประโยค และ สาม ใช้นำหน้าชื่อเฉพาะ ครูเพิ่มอันที่สี่มานะคะลืมใส่ลงไป ใช้นำหน้าเมื่อในกรณีที่เป็นขั้นสุดนะคะ ขั้นสุดก็อย่างเช่น ขั้นสุดก็คือแบบดี ดีกว่า ดีที่สุดนะคะ ถ้าอันไหนเป็นที่สุด อย่างเช่น the best นะคะ ดีที่สุด ถ้าจะบอกว่าดีเฉยๆคือ good ดี แต่ถ้าเกิดว่าถ้าดีกว่าก็จะเป็น better ใช่ป่ะ เออ ดีกว่า แต่ถ้าเกิด the best คือดีที่สุดนะคะ เราจะใช้คำว่า the นำหน้านั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา หลักการใช้ the นะคะ เมื่อนามนั้นมีสิ่งเดียวในโลก อย่างเช่น โลกมนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งเดียวในโลกไหม สิ่งเดียวในโลกใช่ปะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์มีกี่กี่ดวงในโลกนี้ หนึ่งดวง พระจันทร์ล่ะ เออ อะไรก็ตามอ่ะที่มีแค่แค่สิ่งเดียวอ่ะ คือมีมีเพียงสิ่งเดียวอ่ะ เราจะใช้ the นำหน้านะคะ นักเรียน อย่างเช่น เออ the earth the sun นะคะ อ่ะ อย่างเช่นนะคะ ในตัวอย่างข้อความนะคะ speed of the earth orbits around the sun is quite high นะคะ ก็คือความเร็วของการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นั้นสูงมาก นักเรียนเห็นในประโยคไหมคะ มันจะใช้คำว่า the นำหน้าทั้ง earth และก็ sun นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะลูก อืม เพราะว่านามนั้นมีเพียงสิ่ง สิ่งเดียวนะคะ ถ้านามนั้นมีสิ่งเดียวในโลกใช้ the นำหน้านะคะอ่ะ ต่อมา เมื่อกล่าวนามนั้นซ้ำอีกหนึ่งรอบในประโยค เวลาเจอประโยคยาวๆนะคะ แล้วมีการพูดซ้ำอีกรอบนึงเนี่ย เราจะใช้ the นะคะ อย่างเช่น yesterday เมื่อวานนี้ ดูประโยคนั้นนะคะ yesterday เมื่อวานนี้ I bought a lot of pens ฉันน่ะซื้อปากกามามากมายเลยนะคะ ปากกามามากมายเลยนะคะ The pen very good นะคะ ก็คือเขาอะพูดว่าฉันซื้อปากกามาหลายด้ามเลยนะคะ แล้วเขาก็จะกล่าวถึงปากกาตัวนี้อีกนะคะ ว่าปากกาเนี่ยมันดีมาก เขาใช้ the นำหน้าต่อท้ายนะคะ นักเรียน ก็เหมือนกับการกล่าวกล่าวซ้ำอ่ะ กล่าวซ้ำในประโยคอีกรอบหนึ่งกล่าวถึงตัว pen น่ะนะคะ the pen ก็กล่าวถึงกล่าวถึงปากกา ปากกาที่เขาซื้อมาเมื่อวานอ่ะ ปากกาแท่งไหนล่ะที่ดีมาก ก็คือปากกาที่เขาซื้อมาเมื่อวาน พอเข้าใจไหมคะนักเรียน หรืองง หรือออนแอแล่ใครพอเข้าใจบ้างคะ มีใครพอเข้าใจไหมคะ ข้อสอง เมื่อกล่าวนามนั้นซ้ำอีกรอบในประโยคการดูประโยคดิ Yesterday I bought a lot of pen เมื่อวานฉันซื้อปากกามาหลายด้าม แล้วเขาก็จะกล่าวซ้ำไปอีกว่าอีปากกาหลายด้ามของเมื่อวานน่ะมันดีมาก เขาก็ใช้ the นำหน้า แทนที่เขาจะพูดว่า I bought a lot of pen นะคะ แล้วก็ very good อะไรเงี้ย เขาก็คือเป็นการลดทอนประโยคอะพอได้ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีออกหรอก แต่แค่บอกให้รู้ไว้เฉยๆนะคะว่ามันสามารถนำไปใช้นำหน้าประโยคที่เรากล่าวซ้ำได้อีกรอบนะคะ อ๋อปลอม อ๋อได้แบบ อ๋อได้แบบโอ้อ๋อ ต่อมานะคะ หลักการใช้อันที่สามเมื่อนามนั้นเป็นชื่อเฉพาะ อย่างเช่น หอไอเฟลเห็นปะ The Eiffel Tower นะคะ เป็นชื่อเฉพาะ เป็นชื่อมันอะนะคะ The Nile River แม่น้ำไนล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชื่อแม่น้ำ ชื่อแบบสถานที่สำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะใช้ the นำหน้านะคะ โอเคไหมคะลูก โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคไหมคะไม่ต้องตอบครูด้วยนะ โอเคไหมอะอ่ะนะคะ อ่ะ จบนะคะ วันนี้จบแล้ว อ่ะ ไหนลอง อะไรนะ The World กาลเวลา คืออะไร The World กาลเวลา พิมพ์เข้ามาได้ไหม พิมพ์เข้ามาได้ไหมเดี๋ยวตอบให้ ใครมีคำถามสงสัยนะคะ นักเรียนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงการตอบคำถามที่นักเรียนสงสัยนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาในแชทนะคะ แล้วครูจะตอบนะคะ ใช่ the พัทยา ใช่ ใช่ ใช้ the นำหน้า ชื่อเฉพาะนะคะ ชื่อเฉพาะของที่มีสิ่งเดียวในโลกนะคะ แล้วก็การบอกว่าเป็นที่สุด อย่างเช่นเอ่อครูบอกว่าสรัญญาน่ะ is the beautiful in the class นะคะสรัญญาสวยที่สุดเลย the most beautiful สวยที่สุดในห้องเรียนนี้เลยนะคะเอออีกอย่างก็คือเป็นการบอกขั้นสุดว่าคนคนนี้เป็นที่สุดในเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ จะใช้ the นำหน้านั่นเองนะคะเขาออกไปแล้วเขาก็เข้าร่วมไงสรวิทย์โอลาได้ออกจากกับอาจจะเน็ตไม่ดีหรือเปล่า ใดๆ <laughs> นชานันท์พูนทะเลออกไปแล้ว อาจจะเน็ตไม่ดีนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นะคะ นักเรียนทำ worksheet นะคะ เออ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะก๊อป worksheet นะคะ ลงให้นะคะ มีใครมีคำถามไหมคะ มีคำถามสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ มีใครมีคำถามไหมคะลูก ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเอ่อ YouTube หรืออินเทอร์เน็ต หรือจะเป็น Google หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถไปหาเพิ่มเติมได้นะคะ เน็ตผมไม่ดีอ๋อโอเค อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูอ่ะจะโพสต์คลิปอันเนี้ยให้นะคะใน YouTube แล้วก็จะโพสต์นะคะ worksheet ให้นะคะ worksheet แต่พอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ครูออกการนำเสนอก่อน เดี๋ยวครูจะเปิดหน้า worksheet ให้ดูนะคะ งานที่ต้องทำอ่ะ เห็นยังคะแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะลูก เพราะว่าอ่ะเห็นแล้วนะคะ ครูยังไม่เห็นเลยใช่ปะ <laughs> อ่ะเห็นแล้วเนาะ ดูนะคะ นักเรียนเปิดเข้ามาเจอหน้านี้นะคะ นักเรียนก็จะเจอกล่องแบบนี้นะคะ ชื่อนักเรียนก็พิมพ์ไปเลยชื่ออะไรนะคะ สมมติครูก็พิมพ์ไปเลย ชื่อจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ แต่อยากให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษอะนะคะ ก็พิมพ์ลงไปได้เลย พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถดูชื่อจากบัตรประชาชนได้นะคะ หรือใครแบบไม่รู้ชื่อก็พิมพ์มาถามครูได้นะคะ ชื่อเสร็จคลาสแปลว่าอะไร ชั้นเรียนนะคะ เออ ห้องอะไร มอะไร มหนึ่งทับ อ่ะ สมมติหนึ่งสอง เลขที่ เลขที่สามแล้วกันนะคะ อันนี้เลยก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะลูก พิมพ์ลงไปในแป้นพิมพ์ได้เลย ไม่ต้องแบบลอกใบงานนะคะแบบฝึกหัดนะคะ จงเลือกเติม a n the ลงในช่องว่างถูกต้อง อ่ะ มาดูข้อหนึ่ง มาดูข้อหนึ่งพร้อมกัน I must wear uniform นักเรียนดูดิ ข้อหนึ่งเห็นคำว่า uniform ไหม อันนี้ใส่ a an หรือ the คิดให้เวลาคิด ใครว่าใส่ a ใครว่าใส่ a นักเรียนพิมพ์ลงมาในข้อความเลย ใครใส่ a ใส่ an ใส่ the พิมพ์ลงมาเลยครูจะดู เร็ว ใครใส่ a พิมพ์ a ใครใส่ an พิมพ์ an ใครใส่ the พิมพ์ the เร็ว อานนท์มาแล้ว อานนท์ a อานนท์ a มีคนอื่นว่าไงคะ แอมีสศินาพรบอก an uniform ใช่ มี an สองคนนะคะ มีพ่อสีพ่อสีบิ๊กป้อมกับศศิมาพร <laughs> ใส่ an นะคะ ไม่มีใครใส่ the เลยเนาะเอออ่ะ พร้อมยัง พร้อมฟังยัง พร้อมให้เฉลยยัง ข้อหนึ่งนะคะ I must wear จุดจุดจุด uniform ใส่อะไรนำหน้าคำว่า uniform ดีครูบอกแล้วว่า ถ้าเราเจอ ถ้าเราเจอตัวที่ขึ้นต้นด้วย A E I O U ใช่ป่ะ A I O U น่ะให้ใส่ an แต่อันนี้ควรใส่ an แต่ไม่ได้ใส่ an จ้ะ เพราะไม่ได้ออกเสียงเพราะไม่ได้ออกเสียงอะไร ไม่ได้ออกเสียงสระ ออกเสียง uniform มันก็คล้าย union อะคล้ายๆ union ที่ครูบอกไปอะเพราะฉะนั้นอันนี้ใส่อะไร เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ใส่ a นะคะ เออ a ต่อมา ข้อสองนะคะ ข้อสองจุดจุดจุด Nile is the longest river เขาบอกว่าแม่น้ำไนล์เนี่ย ยาวที่สุด ยาวที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่อะไรนำหน้าคำว่าไนล์ดี เป็นชื่อเฉพาะป่ะไนล์